เอาล่ะ มาต่อด้วยเรื่องนี้ต้องขยายกับภัทรวีนะคะ วันนี้พี่แป๋วขอขยายน้ำใจของเหล่าคนบันเทิงที่หลั่งไหลสู่งาน Nine Entertain Birthday Festival เมื่อวานนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ก็ผ่านพ้นไปอย่างน่าประทับใจนะคะสำหรับงาน Nine Entertain Birthday Festival ฉลองครบรอบ สิบสอง ปี Nine Entertain ซึ่งน้ำใจจากศิลปินและแฟนๆ ก็หลั่งไหลมาท่วมท้นเหมือนเช่นทุกปีที่ผ่านมาค่ะ อบอุ่นอย่างที่สุดเลยค่ะ บรรยากาศ หนึ่ง ปีมี หนึ่ง ครั้งกับงาน Nine Entertain Birthday Festival โดยการสนับสนุนของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร และโอสถสภาเพื่อชีวิตที่ดียิ่งกว่า ซึ่งมีเหล่าคนบันเทิงและแฟนรายการมาร่วมฉลอง สิบสอง ปี Nine Entertain กันจนล้นลานพาร์คพารากอน สถานที่จัดงานเลยล่ะ ซึ่งนอกจากฟรีคอนเสิร์ตจากศิลปินนับร้อยชีวิตที่สลับสับเปลี่ยนกันขึ้นมอบความสุขผ่านเสียงเพลงให้แก่แฟนๆแล้ว ก็ยังมีทัพดาราและเหล่าคนดังอีกเพียบที่มาร่วมด้วยช่วยกัน แบ่งปันโอกาสทางการศึกษาให้แก่น้องๆผู้ยากไร้ ด้วยการช่วยขายเสื้อพระสาธิสลักษณ์การ์ตูนในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ไม่ว่าจะเป็นแพนเค้กเขมนิจเมื่อวานนี้ต้องเดินสายรับจ็อบถึงสองจังหวัดนะคะ แต่ก็ขอแวะมาเป็นแม่ค้ากิตติมศักดิ์ที่งานนี้ก่อนที่จะออกเดินทางส่วนบุ๋มปนัดดาค่ะ คนนี้มาทุกปีนะคะ แล้วปีนี้ควงว่าที่เจ้าบ่าวเอกเอกรินมาด้วย
มาหลายปีแล้วด้วยค่ะ มีลูกค้าประจำมา คนขายประจำก็ต้องมาค่ะ แล้วก็สิ่งที่ดีใจก็คือเราเห็นศิลปินดาราเพิ่มมากขึ้น เราเห็นคนซื้อเสื้อเพื่อทำสิ่งดีๆก็เพิ่มมากขึ้น ขอบคุณนายเอ็นนะคะ ที่ทำโครงการดีๆอย่างนี้ ยินดีร่วมทุกปีค่ะ
ด้านตุ๊กกี้สุดารัตน์ปีนี้ถึงตัวจะไม่มาแต่ก็โทรมาออเดอร์เสื้อที่ระลึก ห้า ตัวเพื่อร่วมสมทบทุนค่ะ และความฮอตของหนุ่มสาวชาวเลิฟซิกก็ช่วยเพิ่มยอดขายได้ไม่น้อยเลย
ไว้บอกว่าซื้อซื้อสิบซื้อสิบแถมอะไรอะไปนอนบ้านด้วย
ก็ตื่นเต้นมากเลยคนมาเยอะมากเลยค่ะ
และงานนี้ค่ายบันเทิงต่างๆยังไม่พลาดร่วมมอบเงินสมทบเข้ามูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาด้วยนะคะ อาทิ บริษัทสยามพิวัฒน์บุญรอดเทรดดิ้ง โมโนมิวสิก ทรูแฟนเทเชีย เจ เอส แอล Global Media สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม สถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่องเจ็ด จี เอ็ม เอ็ม Grammy Middleman Media Workpoint Entertainment Thai Beverage จี ที เอช และอีกมากมาย จนได้ยอดสมทบทุนเข้ามูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดากว่า หกล้านเจ็ดแสนบาทเลยทีเดียวค่ะ ขณะที่บริษัทโอสถสภาก็เปิดโอกาสให้น้องๆจากสถานสงเคราะห์เด็กชายบ้านบางละมุงจังหวัดชลบุรี และโครงการหมู่บ้านเด็กมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทยมาร่วมงาน แถมยังได้มัมเค้กอร่อยๆจาก เอส แอนด์ พี โดยมีพี่ๆเดอะสตาร์ทั้งบี้ ตั้มกั้งและซีดี รวมถึงนางเอกสาวขวัญอุสามณี เกรซ กาญจน์เกล้า และน้องๆฮอร์โมนมาเสิร์ฟให้อย่างเป็นกันเองค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณศิลปินจากทุกค่ายทุกสังกัดเลยนะคะ ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชน และขอบคุณแฟนๆ ทุกๆท่านเลยค่ะ ที่มาร่วมทำสิ่งดีๆ ให้เรามีวันนี้ด้วยกันค่ะ
ฝนก็ต้องขอขอบคุณด้วยคนนะคะ ทุกน้ำใจของคนบันเทิงรวมถึงแฟนรายการของเราด้วยที่หลั่งไหลมานะคะ บางคนมาตั้งแต่เช้าเลย อยู่เป็นเพื่อนกันจนถึงดึกดื่นเลยนะคะ ก็ขอเรียนเชิญปีหน้ามาใหม่นะคะ ส่วนใครที่พลาดไม่ได้มาในปีนี้ไม่เป็นไรค่ะ ติดตามชมเทปพิเศษ Nine Entertain Birthday Festival คืนนี้เวลาประมาณ สามทุ่มสี่สิบห้า นาทีนะคะ เอาละส่วนตอนนี้เราพักกันเดี๋ยวเดียว